สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลา สองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เรามีนัดกันในหัวข้อ เลี้ยงลูกให้เติบโตในยุคโควิดนะครับ เราอยู่ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดของโควิดมานาน 2 ปีแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การระบาดของโควิดก็ส่งผลกระทบกับเรื่องหลายเรื่อง แต่ประเด็นที่มีความสนใจมากก็จะเป็น 2 เรื่องนะครับ คือเรื่องของสุขภาพ มีคนติดเชื้อแค่ไหน มีคนป่วยหนักกี่คน และมีคนเสียชีวิตกี่ศพนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของประเด็นสุขภาพที่อยู่ในความสนใจมาตลอด จนล่าสุดก็คือเชื้อกลายพันธุ์ที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญกัน อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจก็จะเป็นเรื่องปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจ เพราะมันกำลังกระทบผู้คนในแต่ละกลุ่มแต่ละอาชีพ มันกระทบเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง แต่ภายใต้2เรื่องนี้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่โควิดได้สร้างผลกระทบให้เกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเด็กครับ เด็กและวัยรุ่น ในวันนี้ผมก็จะหยิบเอาแง่มุมหนึ่งของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด ในเด็กมาคุยกัน ก็คือเด็กไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็เด็กต้องเรียนออนไลน์จากที่บ้าน กับผลกระทบของการที่พ่อแม่ทำงานที่บ้านหรือที่เรียกว่า work from home สองเรื่องนี้มันมาเกี่ยวกันนะครับ ในส่วนของเด็กนะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่กลุ่มด้อยโอกาสที่เข้าไม่ถึงอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ต ตรงนี้เป็นปัญหาที่สำคัญ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้แตะในเรื่องนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเด็กที่มีอุปกรณ์และเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แล้วก็อยู่ในบ้าน แล้วก็เรียนออนไลน์ กับประเด็นที่ว่าเราจะเลี้ยงลูกยังไงให้เติบโตได้ในยุคโควิด ซึ่งการเรียนในโรงเรียนก็ไม่เป็นปกติ ชีวิตในสังคมก็ไม่เป็นปกตินะครับ เรื่องนี้ย้อนหลังไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีรุ่นน้องซึ่งเป็นคุณแม่ของลูกวัยประถมคนหนึ่ง จบต่างประเทศ ทำงานทางวิชาการนะครับ แต่ละช่วงเวลาเธอก็จะโพสต์ Facebook ให้เห็นเกี่ยวกับพัฒนาการและความน่ารักของลูกเธอ เป็นคนรุ่นใหม่ พยายามเลี้ยงลูกให้ดี เหมือนคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่นะครับ ใส่ใจรายละเอียด พยายามให้ความสำคัญกับพัฒนาการและการเติบโตนะครับ แต่ในวันหนึ่งเมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะครับ เธอขอสัมภาษณ์ผมในงานอีกเรื่องหนึ่ง และตอนท้าย ตามภาษาคนรู้จักกัน เธอก็พูดคุยคล้ายเป็นการปรับทุกข์เล็กๆนะครับว่าเธอรู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันกับการที่เธอต้องทำงานที่บ้านแล้วลูกก็เรียนออนไลน์นะครับ สิ่งที่ทำให้เธอเครียดก็คือเวลาที่เธอแวะเข้าไปดูในห้องของลูกที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่นั้น เธอมักจะพบว่าลูกของเธอไม่ได้สนใจเรียนแต่แอบเล่นเกมนะครับดังนั้นเวลาที่เธอเห็นว่าลูกไม่สนใจการเรียน เธอก็จะรู้สึกโกรธ แล้วก็จะพูดต่อว่าลูกนะครับ การที่เธอแสดงความโกรธและพูดต่อว่าลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเหมือนเป็นการพูดที่แรงนะครับซึ่งพอพูดไปแล้วก็รู้สึกเสียใจรู้สึกผิด ตัวเองก็มีงานล้นมือนะครับต้อง work from home ลูกก็ไม่ค่อยสนใจการเรียน เธอไม่รู้จะทำยังไงกับโจทย์วันนี้แบบนี้นะครับ ในวันนั้นเองผมก็ได้เกริ่นในบางประเด็นกับเธอไว้แต่ความที่มันกำลังจะจบการสนทนาในเวลาที่นัดหมายเนี่ยเราก็ไม่ได้คุยกันมาก แต่ผมรู้สึกว่า คำแนะนำของผมซึ่งได้คุยกันประมาณสัก5นาทีเนี่ย มันยังไม่ตกผลึกดีนะครับวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสเรียบเรียงความคิดมาเล่าให้ฟัง ว่าถ้าผมมีเวลาพูดคุยกับพ่อแม่ ผมจะคุยอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมเปิดประเด็นกับน้อง ในวันนั้นนะครับก็คือ ในความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกหรือพ่อลูกเนี่ย มันมีพื้นที่อย่างน้อยสองพื้นที่ที่เราต้องใส่ใจนะครับ พื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่การเรียนรู้ อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ความสัมพันธ์นะครับ สองพื้นที่นี้มันไปด้วยกัน และมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในวัยเด็กเล็กเนี่ย พ่อแม่จะดูแลทั้งพื้นที่การเรียนรู้และพื้นที่ความสัมพันธ์นะครับ มันไปด้วยกันใส่ใจพัฒนาการใส่ใจการเล่นกันนะครับจนกระทั่งส่งลูกเข้าโรงเรียน พ่อแม่ก็มักจะคาดหวังว่าพื้นที่การเรียนรู้ของลูก จะอยู่กับมือของคุณครูนะครับแล้วก็จะให้ความสำคัญกับการเลือกโรงเรียนมาก ก็จะมีพื้นที่การเรียนรู้ของลูกในบ้านก็ตอนมาช่วยลูกทำการบ้านมาสอนการบ้าน แต่ก็ทำได้แค่ชั้นประถมนะครับชั้นมัธยมส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ชักจะไม่รู้จะสอนยังไงแล้วนะครับ แต่ความสัมพันธ์ของสองพื้นที่เนี่ยถือเป็น รากฐานของความเข้าใจเรื่องพัฒนาการและสุขภาพจิตเด็กนะครับซึ่งเรื่องนี้มีงานวิจัยที่ ถือว่าเป็นรากฐานของงานสุขภาพจิตเด็กเลยนะครับคนที่เรียนด้านพัฒนาการเด็กสุขภาพจิตเด็กจะต้องรู้จักการวิจัยชิ้นนี้นะครับแต่ผมจะพูดแบบง่ายๆและตัดตอนมา ก็คือเรื่องของ เด็ก ความสัมพันธ์และการเรียนรู้นะครับในงานวิจัยชิ้นนั้นนะครับพบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่จะเป็นตัวกำหนดความสามารถในการเรียนรู้ของเด็กครับ ซึ่งก็มีงานศึกษาดูว่าเด็กที่เติบโตมาในบ้านที่มี บรรยากาศทางอารมณ์ที่ดีนะครับมีความมั่นคงทางจิตใจเนี่ย เด็กจะอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เข้าใจ ตอบสนองความต้องการ เป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ตลอดเวลาซึ่งอันนั้นยาก และเด็กจะรู้สึกถึงความมั่นคงภายในนะครับ เด็กกลุ่มนี้นะครับเมื่อเริ่มเติบโตขึ้นต้องไปเจอโลกภายนอกเจอคนแปลกหน้าเวลาไปเล่นในสวนสาธารณะ ไปเจอเด็กคนอื่นนะครับ เขาจะมีความพร้อมในการที่จะกล้าออกไปสำรวจคือสามารถที่จะไปเล่นห่างจากแม่ได้ห่างจากพ่อได้สักระยะหนึ่ง แล้วเขาก็จะคอยหันมาดูพ่อแม่บ้างว่ายังอยู่ตรงนั้นดีอยู่นะ ระยะห่างที่เขาจะถอยออกมาได้เรื่อยๆก็เป็นไปตามอายุของเขา และทักษะในการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในโลกภายนอกนอกบ้านของเขานะครับ ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าพื้นฐานความสัมพันธ์ดีมีพื้นอารมณ์ที่ดีต่อกัน เด็กก็จะไปสำรวจโลกไปเรียนรู้ได้ดีนะครับ ในทางกลับกันนะครับเด็กที่เติบโตมาในบ้านที่สภาวะทางอารมณ์บรรยากาศทางอารมณ์ในบ้านไม่แน่นอนนะครับพูดง่ายๆบางวันพ่อแม่ก็อารมณ์ดีใส่ใจบางวันพ่อแม่ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีหรืออาจจะทำโทษเนี่ยนะครับเด็กกลุ่มนี้จะเกิดความไม่มั่นคงภายในจิตใจ แล้วก็เวลาที่ไปอยู่ในสถานการณ์แปลกแปลกหรือแปลกใหม่เนี่ยนะครับเด็กจะมีความกลัวในการแยกจากแม่นะครับดังนั้นเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเวลาไปอยู่ในที่แปลกประหลาดที่เขาไม่มั่นใจที่แปลกใหม่นะครับ เขาจะมีความระแวดระวังและเขาจะไม่ค่อยยอมห่างจากตัวแม่ซึ่งก็กลายเป็นอุปสรรคในการที่เขาจะไปเรียนรู้โลกกว้างนะครับ มีรายละเอียดของงานวิจัยชิ้นนี้อยู่อีกเยอะนะครับแต่โดยรวมๆแล้วผมหยิบเรื่องนี้มาพูดก็เพื่อที่จะสื่อกันว่า พื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี เป็นรากฐาน ของความสามารถของลูกในการที่จะ ออกไปสำรวจโลกและเรียนรู้ครับ ซึ่งก็จะนำมาด้วยข้อคิดอยู่3ประการที่ผมจะคุยในวันนี้ เพื่อที่จะ ให้เป็น ข้อคิดในการ เลี้ยงลูกให้เติบโตในยุคโควิดนะครับ ประการแรกเลยก็คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไปนะครับว่าพื้นที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นรากฐานของพื้นที่การเรียนรู้ครับดังนั้น ความสัมพันธ์ที่พ่อแม่มีกับลูกเนี่ยในทัศนะของผมนะครับสำคัญกว่าการเรียนรู้ในโรงเรียนของเด็ก ครับคำว่าสำคัญกว่าหมายความว่ามันเป็นรากฐานนะครับแต่แน่นอนเราก็ต้องบริหาร จัดการให้มันไปด้วยกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสองสิ่งนี้ขัดกันเราต้องตระหนักว่าความสัมพันธ์มาก่อนนะครับความสัมพันธ์ในที่นี้นะครับไม่ใช่การตามใจลูก นะครับไม่ใช่การให้ลูกทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่การทำให้ลูกรู้สึกพอใจนะครับแต่มันเป็นการผสมผสานการฝึกวินัยและพัฒนาบุคลิกภาพแฝงอยู่ในปฏิสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันด้วยซึ่งพ่อแม่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อ พ่อแม่ตระหนักในพัฒนาการของเด็กและรู้ว่าเด็กวัยเนี้ย พอจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ต้องคาดหวังให้ลูกต้องทำสิ่งนั้นซึ่งแปลว่าเด็กจะค่อยๆรับผิดชอบเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้นตามเวลานะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นพัฒนาการกระตุ้นการเรียนรู้อารมณ์สังคม และก็อย่างที่เรียนครับวินัยและบุคลิกภาพของเขา พ่อแม่ที่ทำเรื่องนี้ได้ดีจึงควรจะมีความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของพัฒนาการและจิตวิทยาสักหน่อยหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นวิชาก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยใน สถานการณ์โควิดเนี่ยสสส.ก็จัดโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาที่จะจัดอบรมให้พ่อแม่เนี่ย เข้าใจวิธีปฏิบัติกับลูกที่เรียกว่าเป็นโปรแกรมการเลี้ยงลูกในเชิงการปรับพฤติกรรมเชิงบวกนะครับแบ่งแยกเป็นตามวัยเลยท่านที่สนใจไปค้นดูจากเว็บของสสส.กันเองได้นะครับ ตัวนี้คือข้อแรกครับทุกๆครั้งที่ ท่านกำลังเห็นลูกแอบเล่นเกมหรือลูกไม่ใส่ใจการเรียนออนไลน์นะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินต่อว่านะครับให้เข้าใจเขาหน่อยหนึ่ง นะครับซึ่งนี้เดี๋ยวจะขยายความให้นะครับมาในเรื่องที่2นะครับคือ พอเราเข้าใจว่าพื้นที่ความสัมพันธ์เป็นฐานของการเรียนรู้ของมนุษย์เราตั้งแต่เด็กขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะชวนว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียนของลูกในระบบการเรียนมากเกินไปนะครับการเรียนรู้ของเด็ก เกิดขึ้นทั้งนอกห้องเรียนและในห้องเรียนจริงๆแล้วนอกห้องเรียนเกิดอะไรขึ้นมากมายนะครับซึ่งมีทั้งส่วนที่เป็นวิชาการตามรายวิชาก็ได้หรือส่วนที่เป็นนอกวิชาการ เช่นที่เราได้พูดคุยไปนะครับในนอกวิชาการนะครับ จะเป็นฐานสำคัญซึ่งอยู่ในกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าเป็นวิชาชีวิต เป็นวิชาความฉลาดทางอารมณ์ เป็นวิชาทักษะทางสังคม สิ่งเหล่านี้นะครับมีงานวิจัยพบว่ากำหนดความสำเร็จของคนเรา มากกว่าความรู้ทางวิชาการแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แน่นอนนะครับในโลกยุคโควิดเนี่ยจะมีสายอาชีพบางสายอาชีพที่เป็นที่ต้องการสูงนะครับ แต่ในเด็กกลุ่มที่เรียนสายอาชีพนั้นเหมือนกัน คนที่มีทักษะทางอารมณ์ทางสังคมมีวินัย มีบุคลิกภาพ ที่เหมาะสมกับ เรียกว่ามีวุฒิภาวะนี่นะครับก็จะเติบโตและก้าวหน้าได้ดีกว่าคนที่มีแต่ทักษะเฉพาะ แต่ว่าไม่มีทักษะชีวิตไม่มีทักษะทางสังคมนะครับนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่าการเรียนรู้นอกวิชาการสำคัญมาก แต่ถ้าเรายังห่วงเรื่องการเรียนรู้ในวิชาการนะครับ ก็มีทางออกได้หลายอย่างมากครับสมัยที่ผม ลูกยังมีอายุอยู่ในช่วงเด็กประถม ต่อเด็กมัธยมนะครับผมได้ค้นพบว่า โรงเรียนที่ มีการบริหารจัดการหลักสูตรดีๆเนี่ย เขาจะมีซอฟต์แวร์นะครับ ที่ให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองและทำการบ้าน และครูก็ตรวจการบ้านผ่านระบบเดียวกัน รู้ว่าเด็กเข้าไปทำข้อไหนไปถึงไหนแล้วโดยให้เด็กได้ทำไปตามความสนใจตามอัตราเร็วนะครับ อันนั้นเป็นกรณีซอฟต์แวร์ที่โรงเรียนต้องจ่ายเงิน แล้วก็ ทำให้เด็กๆเข้าถึงซอฟต์แวร์แบบนั้นได้นะครับ เท่าที่ผมรู้จะเป็นซอฟต์แวร์ในภาคภาษาอังกฤษนะครับ ขณะเดียวกันต่อมาผมก็พบว่ามี YouTube Channel บางช่อง ที่ มีการสอนวิชาต่างๆเป็นวิชาการอธิบายโดยคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ก็แปลว่าเรามีแหล่งเนื้อหาวิชาการอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ รวมถึงระบบที่ อาจจะเป็นไปได้ยากในสังคมไทยนะครับแต่เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า ผลของการระบาดของโควิดในครั้งนี้เนี่ย ทำให้ผมคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นก็คือเรื่อง Home School นะครับคือการที่ ละแวกบ้านจะมีการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบที่พ่อแม่ช่วยกันนะครับ รูปแบบนี้ที่ยากก็เพราะว่าปัจจุบันพ่อแม่ส่วนใหญ่ยังต้องยุ่งยากกับการ ทำงานเลี้ยงชีพสร้าง รายได้ธุรกิจนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการบอกกับเราว่า แม้เราจะกังวลเรื่องทางวิชาการมันก็ยังมีทางออกนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ถ้า จะ ต้องสรุปแบบฟันธง การที่ลูกเราอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นเวลาเกือบ2ปีและตอนนี้เริ่มเปิดโรงเรียนในบางพื้นที่เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อน แต่มันทำให้เกิดการ ทบทวนว่าการเรียนรู้ของเด็กเป็นรายวิชาในโรงเรียนเนี่ย เมื่อเทียบกับการที่เด็กจะต้องเรียนรู้ผ่านการได้เล่นกับเพื่อน ผ่านการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ ผ่านการได้ไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ย เราจะจัดมองมันด้วยความเข้าใจในภาพรวมของชีวิตของเด็กยังไงนะครับแม้ว่าเด็กอาจจะมีข้อติดขัดในการเรียนรู้ในโรงเรียน แต่เราสามารถที่จะตระหนักได้ว่าตรงนี้อาจจะช้านิดนึงอาจจะด้อยกว่าเดิมได้หน่อยนึงแต่มันมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้เพื่อการเรียนรู้ของเด็กของลูกเรานะครับ และในเรื่องของการเรียนนี้นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะพบด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ก็เป็นฐานของการเรียนรู้ด้วยเช่นกัน คุณเคยไหมครับที่คุณมีครูที่คุณชอบ แล้วคุณก็จะตั้งใจเรียน แล้วคุณก็เรียนได้ดีแล้วคุณก็ชอบวิชานั้น แต่ทั้งหมดเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ครับ ดังนั้นก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า ความสัมพันธ์เป็นรากฐานของการเรียนรู้ ดังนั้น ในเชิงวิชาการมันอาจจะยังต้องการ เนื้อหาวิชาการอยู่ แต่ด้วย อินเทอร์เน็ตด้วยข้อมูลต่างๆที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆคนที่จะมาทำหน้าที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ให้ลูกในเรื่องวิชาการเนี่ย อาจจะไม่ต้องทำหน้าที่สอนเนื้อหาให้กับลูกครับ แต่ทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นผ่านความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เด็กได้เรียนรู้แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้น และควรจะต้องกำลังจะเกิดขึ้นไม่นานนี้นะครับนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่ครูกำลังจะเปลี่ยนบทบาทในโลกการศึกษาในอนาคต แต่ถ้าโควิดยังระบาดต่อเนื่อง ซึ่งผมหวังว่ามันจะคลี่คลายในปีหน้านะครับ แล้วลูกยังจะต้องเรียนออนไลน์นะครับผมอยากจะชวนพ่อแม่ตั้งหลักใหม่นะครับว่า บางทีอาจจะถึงเวลาครับ ที่เราจะลองดูว่าเราจะทำหน้าที่เป็น คนดูแลกระบวนการเรียนรู้โดยอาศัยแหล่งความรู้ที่มีอยู่ในโลกไซเบอร์ให้เกิดการเรียนรู้ในลูกของเราได้ยังไงนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะนำไปสู่ประเด็นที่3ครับ ประเด็นที่3เป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องมีการวางระบบให้ดีขึ้น ก็คือการที่พ่อแม่กับโรงเรียนเนี่ย ต้องช่วยกันปรับตัวนะครับ คือในการเกิดโควิดและการปรับตัวของโรงเรียนเนี่ยผมพบว่าโรงเรียนมีการปรับตัวที่แตกต่างกันนะครับโรงเรียนที่ดีนะครับจะปรับตัว โดยตระหนักว่าครูของโรงเรียนทุกโรงเรียนไม่มีคนไหนสอนออนไลน์เป็นเลยนะครับฉะนั้นมันไม่มีทักษะครับครูเนี่ยแล้วเขาไม่ถนัดในการสอน ผ่านกล้อง นะครับ ตรงนี้ต้องตระหนักว่าถ้าโลกอนาคตยังต้องมีการสอนทางไกลเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการพัฒนาทักษะครูขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมนะครับแต่สิ่งที่โรงเรียนที่ดีทำแล้วนะครับก็คือเขาเปลี่ยนการเก็บคะแนนเปลี่ยนวิธีการสอบเปลี่ยนวิธีประเมินการเรียนรู้ของเด็กใหม่ เพื่อไม่ให้เด็กต้องเครียดเพราะว่าการเรียนออนไลน์เป็นเรื่องยากที่จะดึงความมีส่วนร่วมและสร้างปฏิสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กยิ่งเล็กเท่าไหร่ ยิ่งทำไม่ได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันมากนะครับถ้าคุณไปดูครูโรงเรียนประถมที่เก่งๆเนี่ย คุณครูจะมีวิธีการในการกระตุ้นการมีส่วนร่วมและเล่นสนุกของเด็กทำให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน แต่การเรียนออนไลน์ทำได้ยากดังนั้น ถ้าจะต้องมีการจัดเรียนออนไลน์เนี่ย มันไม่ควรจะเป็นรูปแบบการเรียนชนิดเดียว ที่จะใช้สำหรับการเรียนรู้ของเด็ก แต่มันจะต้องมีกระบวนการอื่นเข้ามาซึ่งจะต้องผ่านการ คิดค้นร่วมกันในระยะสั้นก็เพียงว่า ต้องปรับรูปแบบให้ยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วเรื่องนี้ต้องอาศัยความเข้าใจสำหรับทั้งครู และก็สำหรับทั้ง ทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมได้พูด3ประเด็นนะครับในเรื่องของการจะช่วยเลี้ยงลูกให้เติบโตในยุคโควิดหนึ่งก็คือต้องตระหนักว่าไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูก และมันจะเป็นพื้นที่ที่จะกระตุ้นการเรียนรู้ได้มากๆนะครับ2ก็คืออย่ากังวลเรื่องการเรียนวิชาการมากเกินนะครับเพราะการเรียนรู้มันมีอีกหลายเรื่องมากทั้งนอกวิชาการหรือแม้แต่ในวิชาการก็มีวิธีเรียนอย่างอื่นที่ไม่ต้องไปอยู่ในโรงเรียนก็ได้ แต่สำหรับเด็กเล็กไม่มีอะไรดีเท่ากับการได้เจอเพื่อนได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ได้เล่นกันนะครับซึ่งเรื่องนี้คงต้องรอจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายและสุดท้ายผมได้พูดถึงว่า ต้องมีการปรับตัวทั้งพ่อแม่และครูอย่างน้อยในระยะสั้นคือเปลี่ยนกระบวนการประเมิน และตระหนักว่าการเรียนจำนวนหนึ่งอาจจะต้องออกรูปแบบใหม่นะครับ เรื่องนี้ผมยังไม่มีคำตอบเหมือนกันแต่ผมคิดว่านั่นเป็นพื้นที่ใหญ่ที่จะต้องช่วยกันออกแบบกันต่อนะครับหวังว่านักการศึกษาจะช่วยกันมองในเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับโควิดในครั้งนี้นะครับแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ในแนวโน้มใหญ่ซึ่งอย่างน้อยเราน่าจะได้ใช้กับการเรียนของชั้นมัธยมและของมหาวิทยาลัยนะครับส่วนของเด็กประถม ยังไงก็ไม่มีอะไรสู้เท่ากับพื้นที่ที่ได้มาเล่นกันได้ ดังนั้นเด็กๆเนี่ยเขาเรียนรู้ผ่านการเล่นครับแล้วก็เรียนรู้ผ่านการสังเกตผ่านการทดลองทำได้ลองผิดลองถูกผ่านปฏิสัมพันธ์ที่เขามีกับพ่อแม่กับครูกับเพื่อนนะครับผ่านวิธีที่พ่อแม่ปฏิบัติกับเขาพูดคุยกับเขาหรือวิธีที่พ่อแม่ดำเนินชีวิตเขาก็ดูแบบอย่างของพ่อแม่ครับพ่อที่สูบบุหรี่แล้วบอกลูกว่าอย่าสูบบุหรี่นะลูก ลูกสูบบุหรี่ลูกมีความเสี่ยงกับการสูบบุหรี่สูงกว่าครับเขาไม่ได้ฟังครับเขาดู แบบอย่างจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ด้วยนะครับการที่เด็กจะมีโอกาสได้ตั้งคำถามนะครับได้ค้นหาตัวเองผ่านกิจกรรมหลากหลายที่ไม่ใช่การนั่งเรียนโดยเฉพาะไม่ใช่การนั่งเรียนผ่านจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับการที่เด็กได้มีโอกาสไปทำสิ่งที่มีคุณค่าและเกิดความภูมิใจเช่นการ ช่วยดูแลสัตว์เลี้ยง การได้มีโอกาส จัดของที่มีอยู่ในบ้านไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ช่วยเหลือคนอื่นสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นนะครับการเรียนรู้เกิดขึ้นตลอดเวลาและเราในฐานะพ่อแม่ในฐานะญาติผู้ใหญ่ในฐานะครูเนี่ย ก็สามารถช่วยลูกหลานให้เติบโตได้ในทุกสถานการณ์แม้แต่ในสถานการณ์ในยุคโควิด ถ้าคุณลองทบทวนดูนะครับ โลกในยุคโควิดเนี่ย มันมีการเรียนรู้มากมายที่เกิดขึ้นได้นะครับ ลองมองไปรอบๆตัวดูนะครับ คุณจะเห็นว่ามีบทเรียนหลายอย่าง ที่เราสามารถมอบให้กับลูกได้ ผ่านการมีชีวิตร่วมกัน ผ่านการมีความสัมพันธ์ที่ดีและใส่ใจ และก็ สร้างลูกให้เติบโต โดยไม่ต้องไปติดอยู่กับการเรียนที่เป็นวิชาการก็ได้ครับ